วิธีการแบบ New Normal Auction นะครับ มันก็เลย ต้องทั้งนี้นะฮะได้ผ่านพิธี อธิษฐานจิตจากท่านเจ้าคุณพระกิติพระอาทิตย์จอมฟ้านะครับ ซึ่งเป็น เรื่องสิริมงคลของพวก ครับประชาชนที่ต้องการเลขที่เป็นมงคลแบบนี้นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสองสอง นะฮะแล้วก็ยันไปจนกมนะฮะ ซึ่งทางขนส่งก็ให้หัวข้อไว้ว่ากมนี้ครับผมขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะทั้งหัวหน้าส่วน ราชการสาม สามร้อยหนึ่ง นะครับหมายเลขในแต่ละหมวดนะครับ ประมูลเนี่ย จะมีสิทธิประโยชน์สามารถจดทะเบียนได้คือหมายความว่าประมูลได้เสร็จก็ไม่ต้องรอจดทะเบียนเลยเขาก็จะขายได้ราคาสูงนะขายต่อนะครับครับ ก็ จึงถือได้ว่านะครับ ก็ฝากความหวังแค่นั้นนะครับ สวัสดีครับ ที่สนใจเข้าร่วมประมูลต่อไปนะครับก็ขอบคุณมาก
นะคะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนทุกบาททุกสตางค์ค่ะ ได้เป็นการทำการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะให้กับ ผู้
ท่านหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะคะ วันนี้ของจังหวัดกาญจนบุรีที่มีการประมูลทะเบียนผ่านออนไลน์นะคะตามร้อยหนึ่งหมายเลขด้วยกันค่ะรายได้นี้นำไปใช้ในกองทุน